หงส์ปิดดีลล่วงหน้า ลิเวอร์พูลตกลงคว้า JeremyJacquet เซนเตอร์แบ็กแรนส์ 60 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงมูลค่า 60 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัว JeremyJacquet เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของแรนส์โดยนักเตะจะย้ายร่วมทีมอย่างเป็นทางการหลังจบฤดูกาลนี้ หงส์แดงเร่งการเจรจากับสโมสรจากลีกเอิงก่อน deadline หน้าหนาว แม้ดีลจะถูกตกลงเรียบร้อยแล้ว แต่การย้ายทีมจะมีผลในเดือนมิถุนายน ค่าตัวประกอบด้วย 55 ล้านปอนด์ บวกโบนัสตามผลงานอีก 5 ล้านปอนด์ และฌักเกต์จะอยู่ช่วยแรนส์จนจบซีซั่น หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน เขาจะเข้าร่วมทีมของอาร์เนอร์สล็อตในช่วงปรีซีซั่นซัมเมอร์นี้ และอาจมีลุ้นติดทีมชาติฝรั่งเศสลุยฟุตบอลโลกด้วย ฌักเกต์วัย 20 ปี ส่วนสูง 188 เซนติเมตร ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่แรนส์ไปแล้ว 31 นัด และถูกมองว่าเป็นกำลังสำคัญในแผน rebuild แนวรับของลิเวอร์พูลต่อจากการเสริมโจวานนี่ เลโอนีวัย 28 ปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ ใครคือ JeremyJacquet ชื่อเต็ม JeremyJacquet อายุ 20 ปี เกิด 13 กค 2005 สโมสรแรนส์ลีกเอิง สัญชาติฝรั่งเศส ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ส่วนสูง 188 เซนติเมตร เท้าถนัดขวา สไตล์กองหลังดุดัน เล่นบอลกับเท้าได้ ค่าตัว 60 ล้านปอนด์ การเสริมทัพครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนของอนาคต อิบราฮิมา โกนาเต้ ที่ยังไม่ต่อสัญญา สัญญาหมดปลายฤดูกาล ขณะที่กัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์ก็อายุ 34 ปีแล้ว เชลซีเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจฌักเกต์เช่นกัน และแน่นอนว่าดีลจะถือว่าสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากลิเวอร์พูล แฟนบอลลิเวอร์พูลย่อมจำบทเรียนจาก deadline day เดือนสิงหาคมได้ดี เมื่อมาร์คเกฮีตรวจร่างกายผ่านแล้ว แต่คริสตัลพาเลสกลับถอนตัวในนาทีสุดท้าย ต่อมาลิเวอร์พูลไม่เดินหน้าคว้าตัวในเดือนมกราคมด้วยเหตุผลด้านการเงิน ก่อนที่เกฮีจะย้ายไปแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์และรับค่าเหนื่อยราว 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตาม กรณีของฌักเกต์ไม่มีความกังวลลักษณะนั้น เพราะลิเวอร์พูลพร้อมทำให้เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กค่าตัวแพงเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์สโมสร
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ
หรือสนับสนุนช่องผ่านสินค้าในตะกร้าได้เลย
การสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ
ขอบพระคุณครับ